โดนโกงอีกแล้ว ฟังก่อนถ้าไม่อยากโดนโกง ขอแนะนำเพจซื้อและขายรหัสเกม ROV ที่มียอดไลค์เพจมากกว่า 100,000 คน เปิดบริการขายเกมออนไลน์มานานกว่า 6 ปี เครดิตดีไม่มีโกง และเปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมง ต้องเพจนี้เลย แอดมินต้น TP7 ขาย ID เกม ROV และมี ID ให้เลือกเป็นจำนวนมาก ราคาเริ่มต้นเพียง 50 บาท ID โหด rank สูง มีให้เลือกเยอะมาก ใครที่ต้องการรหัสเกม ROV โหด ราคาไม่แพง ต้องเพจนี้เลย และใครที่เบื่อรหัสเกมตัวเอง อยากขายหรือเปลี่ยนรหัสใหม่ ทางเพจก็มีบริการรับซื้อราคาร้อน ย้ำราคาร้อน ได้เงินทันทีหลังการขาย ไม่เสี่ยงโดนโกงด้วย จะทิ้งลิงก์เพจไว้อยู่ด้านล่าง
Richman Shop บริการเติมเกมออนไลน์เติมถูกเติมไวปลอดภัย 100% โดยมีแอดมินบริการดูแลตลอด 24 ชั่วโมงสำหรับผู้สนใจเพียงแอดไลน์ @richmanshop เน้นย้ำต้องมีแอดนำหน้าโดยมีผู้ติดตามมากกว่า 190,000 คน หรือยกมือถือขึ้นมาสแกน QR Code ตรงนี้ได้เลย เพื่อนๆที่สนใจติดตามข่าวสารโปรโมชั่นใหม่ๆเด็ดๆสามารถติดตามได้ที่ Facebook Richman Shop เติมเกมราคาถูกตามภาพด้านล่างนี้ได้เลยสำหรับบริการเติม ROV นะครับใช้เพียง Open ID เท่านั้นเดี๋ยวผมจะทำให้เพื่อนๆได้ดูขั้นตอนของการสั่งซื้อกับ Richman Shop นะครับว่าทำยังไงดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับเข้ามาที่เพจ Richman Shop นะครับผมกดเลือกซื้อเว็บไซต์นะครับผมหรือใครสะดวกแอดไลน์ @richmanshop ก็ได้นะครับผมจากนั้นจะเด้งมาที่ร้านค้านะครับผมในไลน์เนาะก็ทำการเลือกเกม ROV ที่จะเติมแล้วก็จำนวนเงินที่จะเติมนะครับผมทางร้านจะส่งบัญชีมาให้เราเพื่อทำการโอนเงินนะครับแล้วก็ส่งสลิปการโอนเงินนะครับผมเพื่อเป็นหลักฐานให้กับทางร้านได้รับทราบนะครับผมจากนั้นส่ง Open ID กับทางร้านทางร้านจะทำการเติมให้เรารอประมาณ 5-45 นาทีเพียงเท่านี้ก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับผม
กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนกันด้วยนะครับเพราะว่าผมอีกเช่นเคยนะครับช่อง Donut_KD ครับผมวันนี้วันที่ 2 กุมภาพันธ์นะครับทางเกม ROV ก็มีกิจกรรมเข้ามาใหม่นะครับเป็นร้านค้าพเนจรสุดคุ้มนั่นเองการันตีสกินแน่นอนใน 99 คูปองนะครับผมก็จะประกอบไปด้วยสกิน 2 ฝั่งเนาะประกอบไปด้วยสกินมือปราบกับสกินวายไลน์นั่นเองเริ่มต้นอยู่ที่ 1 คูปองนะครับไม่รอช้าเดี๋ยวผมพาไปดูในหน้ากิจกรรมก่อนเลยละกันนะครับผม นี่นะครับผมพอเข้ามาที่หน้ากิจกรรมก็จะเป็นตารางสุ่มประมาณนี้เนาะก็สำหรับสกินของฝั่งซ้ายนะครับจะเป็นสกินของวายไลท์นะครับประกอบไปด้วยสกินของคิวเลนคิกซี่แล้วก็ไอรินั่นเองนะครับผมส่วนสกินทางด้านฝั่งขวานะครับจะเป็นสกินมือปราบนะครับประกอบไปด้วยสกินของทาร่าแล้วก็สกินของซาต้านั่นเองนะครับก่อนที่เราจะไปเล่นกิจกรรมกันผมขอพาไปดูสกินก่อนเลยละกันเนาะสำหรับสกินของฝั่งซ้ายนะครับผมสกินวายไลท์นะครับประกอบไปด้วยสกินของคิกซี่นะครับสกินนี้สกินเวลพาร์นั่นเองถือว่าสวยมากๆเลยเนาะสำหรับสกินนี้นะครับผมต่อไปนะครับเป็นสกินของคิวเลนนะครับ limited สีส้มนั่นเองสกินนี้ซึ่งอันนี้ผมมีแล้วเนาะและอีกสกินหนึ่งนะครับเป็นสกินของไอรีนะครับ limited สีส้มนะครับผมสกินนี้อันนี้ก็มีแล้วเนาะถือว่าสวยใช้ได้เลยนะครับนี้ก็จะเป็นสกินนะครับที่เรามีโอกาสได้รับเนาะในฝั่งซ้ายนั่นเองสกินวายไลน์นะครับส่วนฝั่งขวานะครับผมก็จะประกอบไปด้วยสกินของทาร่านะครับผมเป็นสกินระดับ limited สีเขียวนะครับสกินนี้เนาะ อีกสกินหนึ่งก็จะเป็นสกินระดับ limited ของอิลูเมียนะครับผมสกินนี้นะครับ limited สีเขียวนั่นเอง นี่ก็จะเป็นสกินที่เรามีโอกาสได้รับในฝั่งขวานั่นเองนะครับผมก็ประมาณนี้เนาะสำหรับรางวัลที่เรามีโอกาสได้รับทั้งฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวานะครับก่อนที่เราจะไปเล่นกิจกรรมนี้นะครับผมขอพาไปดู rate ก่อนเลยละกันนะครับผมในการเล่นครั้งที่ 1 อยู่ที่ 1 คูปองนะครับกิจกรรมนี้เนาะครั้งที่2ถึงครั้งที่ 10 อยู่ที่ครั้งละ 9 คูปองครั้งที่ 11 อยู่ที่ 17 คูปองนะครับแล้วก็ครั้งสุดท้ายครั้งที่ 12 อยู่ที่ 330 คูปองถ้าใครจะเหมาทั้งกระดานก็ตกอยู่ที่ประมาณ 429 คูปองนั่นเองนะครับผม โอกาสที่เราเล่นแล้วเราได้รับสกินอยู่ที่ 1% เท่านั้นถือว่าน้อยมากๆเลยนะครับเอฟเฟกอยู่ที่ 63.5% ท่าเต้นอยู่ที่ 4% นะครับบัตรเช่าสกินอยู่ที่ 21.5% และก็อีโมจิอยู่ที่ 10% นั่นเองนะครับผมก่อนที่เราจะไปเล่นกิจกรรมนะครับเดี๋ยวผมขอไปเติมคูปองก่อนนะครับผมที่ผมเติมก็คือจากร้าน Richmanshop นั่นเองนะครับผมโอเคไม่รอช้าแล้วก็มาเริ่มกิจกรรมกันเลยนะครับผมครั้งที่1นะครับ1คูปองสุ่มแล้วนะครับ จะได้อะไรเราจะได้สกินก่อนไหมโอ้โหไม่ได้นะครับผมได้เป็นเอฟเฟกต์วาร์ปนะครับผมครั้งที่2 9คูปองนะครับ ลุ้นกันสกินโอ้โหไม่ได้นะครับได้เป็นเอฟเฟกต์วาร์ปอีกแล้วนะครับผมครั้งที่3นะครับ สกินต้องออกแล้วล่ะ โอ้โหเกือบนะครับผมได้เป็นเอฟเฟกต์วิ่งนะครับครั้งที่4ครับผม9คูปอง โอ้โห ได้เป็นเอฟเฟกต์สังหารนะครับผม ครั้งที่5นะครับ สกินจะมาไหมเนี่ยหรือว่าต้องใช้ครบโควต้าโอ้โหได้เป็นสกินเช่าของคิวเลนนะครับผม ครั้งที่6แล้ว สกิน โอ้โหได้เป็นเอฟเฟกต์สังหารนะครับผมครั้งที่7เนาะ สกินจะออกไหมนะ นี้ได้เป็นท่าเต้นของคิกซี่นะครับผม ครั้งที่8ฮึบไม่ได้นะครับผมเอฟเฟกต์วิ่งอีกแล้ว มาครั้งที่9แล้วมาลุ้นกัน สกินออกก่อน โอ้โหได้เป็นอีโมจินะครับผม ครั้งที่10แล้วนะครับผมอย่าบอกนะว่าใช้ครบโควต้า นั่นไงใช้เต็มโควต้าเลยนะครับผม ครั้งที่11ก็จะการันตีแน่นอนเนาะ1สกินเรามาลุ้นกันว่าเราจะได้ฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวานะครับใจจริงผมอยากได้ฝั่งซ้ายมากๆเลยเนาะแต่ผมคิดว่ามันไม่ออกเนาะเพราะว่ามัน น่าจะล็อกไว้ที่ฝั่งขวานะครับผมมา จะซ้ายไหม นั่นไงได้ขวานะครับผมก็ไม่เป็นไรเนาะประมาณนี้ละกันนะครับเดี๋ยวเราไปรับสกินก่อนเลยละกันเนาะกระเป๋า นี่นะครับผมก็จะทำการเลือกเลยนะครับสกินที่ผมยังไม่มีก็จะเป็นสกินนี้ เป็นสกิน ของทาร่านั่นเองนะครับผมมากดรับเลย นี่นะครับได้รับมาแล้วนะครับสำหรับสกิน limited สีเขียวนะครับ ประมาณนี้ละกันเนาะมารีวิวคลิปนี้คร่าวๆนะครับผมในการเล่นร้านค้าพเนจรสุดคุ้มนะครับการันตีสกินแน่นอนใน 99 คูปองนะครับก็ถือว่าคุ้มใช้ได้เลยนะครับผมก็จากกันไปนะครับผมก็ขอฝากร้าน Richmanshop ด้วยนะครับบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมายนะครับเติมถูกเติมไวปลอดภัย 100% นะครับ ใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กับคลิปของผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามผมก็ฝากกดติดตามช่องผมด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปอะไรใหม่ๆแบบนี้เนาะสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ